ถ้าเรามัวแต่คิด แล้วไม่ลงมือทำ สิ่งใดๆก็อย่าหวังว่าจะสำเร็จ ฝันเกี่ยวกับเจดีย์หรือองค์พระเจดีย์หรือพระปรางทำนายฝันได้ว่า ความเป็นสิริมงคลกำลังจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของตัวผู้ฝัน ทั้งเรื่องการงานและการเงิน จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าหากผู้ฝันรับราชการ ฝันนี้จะเป็นฝันที่บอกให้รู้ล่วงหน้าว่า ในไม่ช้าคุณจะได้รับตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้นกว่าเดิม และถ้าหากเป็นพ่อค้าฝันนั้น จะได้รับชื่อเสียงไปในทางที่ดี หากผู้ใดฝันเห็นองค์พระเจดีย์เก่าโบราณ ทำนายฝันได้ว่า คุณจะมีโชคลาภวาสนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และจะเพลิดเพลินกับความรุ่งเรืองไม่ขาดสาย มีโอกาสได้สังสรรค์กับญาติมิตร การเงินถือว่าอยู่ในขั้นดีมาก หากไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนเกินไป ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเกี่ยวกับเจดีย์ ตัวเลขที่ได้คือ เจ็ด แปด เก้า หรือ หก อย่าลืมนะครับ ดวงตะวันยังมีขึ้นมีลง ดวงคนก็มีรุ่งมีร่วงสลับกันไปมา อย่าท้อเลยครับ สักวันหนึ่ง โชคดีจะมาถึงเรา ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ